สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ต้องรู้สึกขนาดไหนถึงได้จริงคลิปนี้มีคำตอบเด็ดแน่นอนค่ะ
บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
บ้ากับอัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางๆถ้าบ้าแล้วไม่สำเร็จก็ด่ากันเช็ดอีรุงตุงนังขอโทษค่ะแม่บ้านแล้วสำเร็จค่ะ
แล้วทำสำเร็จ
ก็ดีไปเม็ดเห็นชมกันจัง บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวยออกมาแต่แรงเต้นการู้ไหมละจ้าฉันทำมาหาตัง มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋าวันวันเงินเข้าละเต็มถุงเต็มถัง บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้นและจะเป็นกองคลัง บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวย
บ้าแล้วรวยอ่ะ
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้า
แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
สวัสดี สวัสดีทุกคน
รู้ไหมเจ้าว่าเงิน
สวัสดี สวัสดีป้ามะลิสวัสดีครูพันธ์สวัสดีบอสครูน้ำตังสวัสดีครูอังสวัสดีคุณธนู คุณธนูครูปุ๋ยบอสครูแม่ไลบอสครูยางบอสครูยาภาบอสครูปาบอสครูวิภาพรบอสครูเจส้มดรธมิดาคุณกิมลังคุณกิมเลียนคุณเพชรจ้าคุณแอมคุณแอนทุกแอนคุณกบทุกกบคุณดาทุกดาคุณปันทุกปันคุณแป้งทุกแป้งคุณนกทุกนกค่ะ
แล้วรวยบ้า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 แล้วรวย
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย พร้อมบ้าแล้วรวยเข้ามา
บ้ากับอัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะแค่เส้นบางบาง
ถ้าบ้าแล้วไม่สำเร็จก็ด่ากันเช็ดอีรุงตุงนัง พอบ้าแล้วทำสำเร็จก็ดีไปเม็ดเห็นชมกันจัง บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้า ดูสิบ้าไหมล่ะ
ออกมาเต้นแรงเต้นกา
ผ้าเป็นรูปเงิน
ฉันทำ มาหาตัง
ชุดนอนเป็นรูปเงินบ้าไหมถามใจเธอดู
เข้ากระเป๋า
วันวันเงินเข้าและเต็มถุงเต็มถัง บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคนเงินทองมากล้นและจนเต็มกองคลัง บ้าแล้วรวยบ้าแล้ว
รวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
สติดีไปเท่าไหร่แล้วละเลิก
ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหม
แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้า
บ้าแล้วรวย
มีสติสมองสุดอัจฉริยะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บอกแม่
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่า
จบม .6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่
ไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวยอยากรวยแต่ฉันไม่
เหลือเงินติดตัว20 บาทมารวยมารอดมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอยากรู้ทางลัดเข้ามาอีกจวง โอเคเนาะพี่น้อง สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ
Hard, but my
โอเคยาโอเค อ่ะเพลงนี้ไม่ได้เราอยากฟังเพลงนี้ เราจะคูลดาวน์ลงสู่เนื้อหารู้สึกแบบไหนถึงได้จริงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เฮ้แม่ทำไมดูนมล้นๆเสื้อใน3ตัวโอเคเนาะมองหน้าแม่ลูก เคลียร์จิตเคลียร์ใจปรับอารมณ์ก่อนค่ะสมทรงขา ครูสิตาเข้าสายร่าเริงเบิกบานราชินีกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่นี่ที่เดียวเฟี้ยวมาก
สวยเลิศเชิดอันเลิศไปเลยดี
คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนาเอาเวลาสมองปวดนะคะมารูดความมันกับแม่โลก
เอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉัน
กฎจักรวาลทำให้ฉันได้มาคิดปรารถนาสิ่งไหนก็ได้พลันทั้งสวยทั้งรวยเป็นได้ดังฝันทุกคำอธิษฐานฝันก็เลยเป็นจริง นักร้องเพลงนี้ร้องเพราะมากสวยด้วยหน้าตาสวยจัด
ตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง
อ่ะมา จริงไม่กลัวกลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกินอย่าอายทำกินพี่น้อง
สวยเลิศเชิด
Alert alert ชีวิตก็เลยมันเจอดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีดีและเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัด
อันเลิศอันเลิศ
อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์และฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาลของฟรีทั้งนั้นที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะได้มาฟรีจากกฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทมารวยมารอดมาจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะทำงานที่รวยได้ บวกนะคะใช้กฎระดับโลกเปลี่ยนแปลงชีวิตมีครูสิตาคนเดียวที่ทำให้คุณพลิกชีวิตรวดเร็วที่สุดค่ะเพราะพี่อะของจริงน้อง ตายไม่กลัวงงดูไปก่อนงงก็ดูไปก่อน
ก็เลยต้องทำ ทุกสิ่ง
เบิกบานก่อนค่ะหน้าเหลืองๆมาลูกอย่าทำหน้าเขียวหน้าค้ำใส่แม่
ตายเพราะว่าอาทำกิน
อ่ะ สวยเลิศชัดอเลิศอเลิศชีวิตก็เลยบันเจิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้สิ่งดีดีและเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัดอเลิศ
Alert
อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อนะ
กดจักรวาล
รู้จักยังกฎจักรวาลน่ะไปอยู่ไหนมาเอาอะไม่รู้จัก
ก็เลยบังเกิดดูดีดูดี
กฎจักรวาลทำให้มีวันนี้อยากหมดนี้เข้ามาค่ะอีสีเดี๋ยวจะบอก
เข้ามามีต่อใจ
สวยเลิศชัดอเลิศอเลิศอะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์และฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล อ่ะ มาออกมาแล้วพร้อมเลยพร้อมเลย สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้คุณนะคะกำลังอยู่จักรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือกับครูสิตานะคะราชินีกฎจักรวาลนะคะมหาเทพออนไลน์นะคะจากคนที่ไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมนะคะไม่ได้ถูกใครนะคะผลักดันขึ้นมาลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จด้วยการลงมือทำนะผ่าน Facebook ฟรี YouTube ฟรี LINE ฟรีนะคะทุกช่องทางที่ฟรีดิฉันทำการตลาดทั้งหมดค่ะจนสามารถนำพาตัวเองค่ะจากคนที่อาชีพสุดท้ายคือขายลูกชิ้นอยู่ใต้ตึก DJC Apartment นะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ1เดือนมีเงินล้าน3เดือนปลดหนี้10ล้าน5เดือนซื้อบ้านหลังแรกนะคะ7.2ล้านนะคะ6เดือนซื้อบ้านหลังที่2ค่ะ7เดือนนำพาธุรกิจสู่100ล้านเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่รอดแล้วสอนฟรีครูตาสอนนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด Law of Universe Law of Attraction ค่ะลูกศิษย์ต่างประเทศนำไปเรียนเปลี่ยนกันทั้งประเทศเลยกัมพูเดียนะคะลูกศิษย์เอาคำสอนไปสอนหลายแบรนด์มากค่ะลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จนะคะสร้างรายได้หลักล้านนะคะหลักล้านนะกันเป็น 5-6 พันครอบครัวคุณจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณมาใหม่ไปดูคลิปมหากาพย์21วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะฟรี ย้ำว่าฟรีครูสิตาสอนฟรีถ้าเรียนฟรีกับครูสิตาไม่เห็นผลกรุณาไหว้เลยอย่ามาลงคอร์สอย่ามาลงแคมป์อย่ามาดูอย่ามาอะไรเลยนะอย่าเปลี่ยนชีวิตขอคลิปฟรีกับเพื่อนก่อนวันนี้ดูให้ประเทืองปัญญาก่อนอารมณ์เบิกบานได้ยังเขาปลดหนี้ได้ยังไงวันแรกคุณก็สงสัยวันนี้คุณอาจจะรู้ผู้หญิงคนนี้ดูไม่ดูปากหมาจังเลยอย่าตัดสินครูที่เปลือกค่ะครูปากหมาแต่ครูน่ารักมากดังนั้นเนี่ยนะคะปากครูจัดแต่ครูจริงใจนะคะครูไม่แอบใสหรือสตอเบอแหลนะคะเป็นสายตรงเป็นครูกฎจักรวาลสายแปลกสอนแหกค่ายค่ะไม่ดัดจริตไม่ตอแหลที่นี่ที่เดียวเลยค่ะสายแรงตรงชัดเจนนะคะและเปลี่ยนชีวิตเร็ว ถ้าคุณดูมหากาพย์21วันเวอร์ชัน1คุณอาจจะเจอเวอร์ชันกฎอนุบาล นะกฎจักรวาลภาคอนุบาลมากสวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้วคุณอย่าเพิ่งเรียนภาคอภินิหาร ดูสดๆเนี่ยคือภาคอภินิหารแล้วนะคะเพราะว่า3ปีที่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกชีวิตไม่เหลือเงาแล้วเดือนแรกที่สวัสดีค่ะโค้ชสิตามาแล้วคือได้เงินล้านอยากมี10ล้านดูมหากาพย์ God Power ค่ะอยากประสบความสำเร็จก้าวกระโดดค่ะนะเรียนฟรีมหากาพย์นะคะ21วันเลเวล2นะคะเลเวล2นี่ทะลุ100ไปแล้วนะคะอยากรู้ไปเรียนฟรีย้ำว่าเรียนฟรีค่ะเป็นครูคนแรกของโลกที่สอนฟรีเยอะที่สุดในโลกนะคะมหากาพย์21วันเด็กคัมภีร์แก้กรรมเด็กคัมภีร์เทวดาสร้างมหากาพย์ God Power นะคะ90วันข่มจิตปรับใจ21วันสร้างปาฏิหาริย์นะคะ24ชั่วโมงเปลี่ยนชีวิตทันทีนะคะและคุณกำลังเรียนคอร์สล่าสุดอยู่ตอนนี้นะคะ28วันนะสร้างรวยนะคะเมื่อเจอครูสิตาด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดวันนี้เราสอนถึงวันที่10แล้วใช่ไหมลูกหรือวันที่11นะแม่เริ่มงงตัวเองแล้วสอนทุกวันโอเค เป็นครูที่สอนฟรีทุกวันก็จะสอนจนมึงอายนะคะสอนจนมึงรู้สึกว่ามึงทนไม่ได้นะมึงต้องเปลี่ยนผลลัพธ์นะคะหลายคนเรียนกับครูสิตาตั้งแต่ครูสิตาอยู่ห้องเช่านะคะแมวกระโดดนะคะชิงฉากนะคะฉากหล่นฉากร่วงนะคะวันนี้เขาก็ยังดูดิฉันอยู่ค่ะแต่เขาไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตเลยวันนี้ค่ะก่อนที่คุณจะรู้เรื่องนี้นะคะว่าคุณต้องรู้สึกอย่างไรและคุณจึงจะเปลี่ยนชีวิตคุณอยู่ในคนประเภทไหนประเภทแรกคือดูเขาไปก่อน ให้เขาเปลี่ยนจริงๆก่อนกูค่อยเปลี่ยนประเภทนี้นะคะอาจจะชาติหน้าตอนบ่ายๆหรือไม่ก็ตายไปก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะประเภทนี้นะคะดูไปก่อนเดี๋ยวเขาได้ผลลัพธ์จริงกูค่อยทำปัจจุบันลูกศิษย์ครูสิตาบางคนนะคะส่องครูสิตามา3ปียังไม่ตัดสินใจทำเลยอันนั้นแล้วแต่มึงนะคะประเภทที่2คือนะคะประเภทที่2คือ เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งอะเดี๋ยวค่อยทำรอเขาทำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดินตามไปเลยติดๆประเภทนี้ประสบความสำเร็จบอกเลยว่า 50-50 วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอาจจะสำเร็จหรืออาจจะไม่สำเร็จตอบไม่ได้แล้วแต่พลังงานการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองประเภทที่3ค่ะประสบความสำเร็จชัวร์เรียนปั๊บทำปุ๊บนะคะวิชาที่ครูสอนเป็นวิชาระดับโลกที่นะคะ T. Harv Eker โทนี่โรบินอับราฮัมฮิกสองพี่น้องตระกูลไลท์เอดิสันนะคะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ T. Harv Eker โทนี่โรบินใครมาใหม่ไป search นะคะคลิปนิวรอนเป็นกฎวิทยาศาสตร์เคยออกช่อง3ไปดูภาพยนตร์ The Secret ดูอะไรที่มันประเทืองปัญญาบ้างไม่ใช่ดีแต่ชนแก้วชนแก้วแดกแล้วก็เมาเมาแล้วก็ตายนะคะดูอะไรที่มันเปลี่ยนชีวิตบ้างหนังน้ำเน่าข่าวลบๆนะคะเพลงช้ำอกช้ำใจเผาๆลงไปบ้างสินะชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นตั้งแต่มึงร้องเพลงเศร้ามาชีวิตมึงดีขึ้นไหมมึงชนแก้วกินเหล้ากันมาชาตินี้ยันชาติหน้าแล้วมึงได้ดีขึ้นยัง ถ้าวันนี้นะคะดูหนังน้ำเน่าข่าวลบๆแล้วชีวิตบัดซบเลิกแม่งเหอะคุณตาเลิกแม่งหมดค่ะที่พูดมาคือชีวิตตัวเองค่ะรันทดมากรำยองมากนะคะบอกเลยว่าเมรีมากนะคะในอดีตคือใครกูไงจะใครล่ะ เจ้าแห่งโทสะจริตโมหะจริตนะคะประธานชมรมปากหมาและขี้นินทาแห่งจักรวาลเห็นใครก็ นึกออกว่า มันอยู่ใน cerebrum ทุกส่วนของกูเลยนะคะความอิจฉาริษยานะคะความที่แบบเอ้ยทำไมมันได้ดีกว่ากูทั้งที่มันไม่ได้สวยกว่ากูด้านล่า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  มีครบทุกองค์ไม่ประสบความสำเร็จค่ะเพราะไม่รู้กฎวิทยาศาสตร์นี้ค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เราควบคุมอารมณ์ตัวเราเองให้เราโคตรบวกในทุกๆเรื่องต่อให้แม่งเกิดหาอะไรขึ้นกูจะอารมณ์ดีสักอย่างแล้วจะทำไมชีวิตเราแม่งจะเปลี่ยนต่อให้เหตุการณ์สถานการณ์เกิดหาอะไรก็แล้วแต่กูจะบวกขาดกูจะเบิกบานแล้วกูอยู่คนเดียวใครจะเข้าใจยังไงแล้วแต่มึงก็จะเกิดหาอะไรมาจะกัดอดีกัดแค่นี้ลดจากความช่างแม่งดีนะไม่ตายนึกออกมาทุกอย่างแม่งต้องบวกหมดไม่รู้ว่าต้องคุมอารมณ์ให้บวกแม่งทุกสถานการณ์แล้วชีวิตจะเปลี่ยนถ้ารู้ตั้งแต่เด็กครูบาอาจารย์สอนกูตั้งแต่เด็กกูเบิกบานตั้งแต่5 ขวบแล้ว นึกออกป่ะกฎวิทยาศาสตร์นี้ถูกควบคุมด้วยอารมณ์และความรู้สึกเมื่ออารมณ์และความรู้สึกของเราปล่อยประจุไฟฟ้าออกไปทุกอารมณ์ของคุณมีปฏิกิริยาไฟฟ้าทุกอารมณ์ของคุณมีปฏิกิริยาไฟฟ้าค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยอารมณ์ด้านลบคุณจะดึงดูดด้านลบๆเข้า ชีวิตทุกอย่างค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยประจุไฟฟ้าด้านลบๆคุณจะดึงดูดนะคะเรื่องราวลบๆทุกอย่างเข้ามาในชีวิตประจุไฟฟ้ามาจากไหนมาจากอารมณ์ค่ะ ครูสิตาสอนชัดที่สุดในโลก ถ้าคุณอยากดึงดูดเรื่องราวโคตรดีคุณต้องทำอารมณ์โคตรดีแต่ถ้าคุณอยากดึงดูดเรื่องราวดีคุณก็ยิ้มอ่อนก็พอ อาจจะเปลี่ยนค่ะไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า เบาๆพลิ้วๆใครที่ชีวิตครอบครัวดีอยู่แล้วยิ้มอ่อนก็ได้ค่ะแต่คุณสิตาไม่ได้ไม่ทันนะคะเพราะว่าเวรกรรมเยอะนะคะติดลบอยู่เนาะจะตายหาแล้วรีบคุณสิตาเป็นสายเร็วกว่าแสงเป็นสายสปื๊ดสปาร์ตนะคะคิดจะประสบความสำเร็จกู7 เดือน100 ล้านแม่งเลยเชื่อแล้วลืมไปเชื่อแล้วแต่มึง นะคะวันนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคุณสิตาคือเมื่อรู้ว่าประจุไฟฟ้าในตัวเรามันดึงดูดเรื่องราวเข้ามาหาเราเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเรามันคือเรื่องที่เราดึงดูดผ่านอารมณ์เรา เหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทุกอย่างมันถูกดึงดูดผ่านประจุไฟฟ้าของเราที่เรียกว่านิวรอนและแอ็กซอนค่ะเขาทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกหากเราดึงดูดคนที่เราสมมติเราเป็นคนโลภเราโลภโลภแม่งทุกอย่างแบบอะไรแบบมันต้องทำอะไรมากเลยมึงลงเงินแล้วเดี๋ยวมึงก็รวย เรามีคลื่นโลภอยู่เราจะเจอคนแบบนี้มันหลอกล่อเราแล้วเราก็โง่เสียเงินไปใครครูสิตาไงหลายล้านบาทนะคะถึงแม้ไม่มีเงินแต่ก็กระเสือกกระสนนะเพราะว่าไม่อยากทำอะไรเราได้เงินอันนี้คิดแบบโง่ๆก็เราปล่อยจิตโลภเราก็เจอคนนะชักชวนเราไปตกหลุมโลภแล้วก็ตายหาไป ถ้าเราปล่อยคลื่นดีดีโคตรดีดีโคตรดีโคตรดีโคตรดีปล่อยอารมณ์ดีดีดีโคตรดีดีโคตรดีโคตรดีโคตรดีนะคุณจะเจอเรื่องราวดีๆผู้คนดีๆค่ะคนที่เขาไม่ดีเขาฟังคุณไม่ได้เขารับคุณไม่ได้เขาเห็นคุณเบิกบานเกินเขาก็ไม่ชอบ อันนั้นมันเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูกูมีหน้าที่บวกค่ะและกูมีหน้าที่เบิกบานต้องรู้สึกถึงขนาดนี้ค่ะนั่นคือความรู้สึกที่คุณต้องเคลียร์ตัวเองก่อนว่าวันนี้คุณเอาบวกหรือเอาลบประเภท ซบทั้งชีวิตเพราะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายคุ้มดีคุ้มบ้าสัมภเวสีทางผลลัพธ์ประเภทวันตอนเช้าก็ยิ้มแย้มอยู่พอเจอกลางวันหงุดหงิดว่ะบ่ายๆก็อารมณ์ดีอีกแล้วเย็นมาหวงโมโหโมโหรถติดนะประเภทนี้นะคะไปดูหมอมากี่คนหมอก็บอกว่าชีวิตคุณขึ้นขึ้นลงลงทำบุญกับคนไม่ขึ้นทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จเหมือนจะสำเร็จแต่ไม่สำเร็จสร้างวิมานกลางอากาศวิมานก็ทลายหายไปประเภทนี้คือประเภทคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ปล่อยให้นาย ของคุณคืออารมณ์จริงๆเราคือนายเหนืออารมณ์ถ้าเราคุมอารมณ์ได้ทุกอย่างจบ ครูสิตาสอนเข้าใจง่ายที่สุดในโลกแล้วครูสิตาแค่เปลี่ยนอารมณ์ตัวเองค่ะจากคนที่อยู่ห้องเช่าจะฆ่าตัวตายลุกขึ้นมาเป็นนายเหนืออารมณ์ค่ะสร้างอารมณ์ใหม่แม้อยู่ในห้องเช่าค่ะรู้สึกว่าชีวิตแม่งเปลี่ยนกูนอนบนกองเงินกองทองกองเงินกองทองนี่ให้ดูรูปเงินนะชุดนอนสั่งความรวยเห็นไหม นอนบนกองเงินกองทอง นอนยังเป็นชุดนอนการเงินเลยเพราะอะไรเพราะวันที่ครูไม่มีนี่คือความรู้สึกของครูในวันที่ครูนะคะ คุณเห็นแบงค์ไหม เห็นปะนี่คือความรู้สึกตอนที่ครูอยู่ห้องเช่าครูห่มผ้าห่มเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือกูรู้สึกว่ากูแม่งมีตังค์อ่ะกูแม่งนอนแล้วเงินแม่งหล่นทับมันเป็นยังไงวะถ้าเงินหล่นทับกูอ่ะ ในเมื่อเขาบอกว่าถ้ากูอารมณ์ดีแม่งจะดึงดูดเรื่องดีๆงั้นกูอารมณ์ดีเรื่องเงินเงินหล่นทับกูมันเป็นไงวะน่ะ วันแรกไปประมูลเครื่องสำอางค่ะหน้าด้านไปยืมคนอื่นมาอีก 7,000 บาทค่ะไปประมูลเครื่องสำอางรับกำไร10,000โอ้ยสะใจแน่โอ้โหอะไรวะแค่รู้สึกว่านอนเงินหล่นทับแล้วถ้ากูคิดว่ามันทับกูเยอะกว่านี้นะ15 วันกำไร 500,000 ค่ะแต่เสียงแหบเสียง ประมูลเครื่องสำอางนะคะใช้หลอดเสียงเยอะมากซึ่งปกติตัวเองเป็นคนเสียงดังอยู่แล้วนะคะเลยรู้สึกว่าเฮ้ย กูว่าไม่น่า work ว่ะอาชีพประมูลเครื่องสำอาง นะแต่ระหว่างนั้นรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วค่ะนั่งสมาธิเลยเห็นน้ำหอมกับหินค่ะก็เลยนะคะไปออเดอร์น้ำหอมกับหินตอนนั้นไม่มีเงินอีกแล้วค่ะเพราะว่าเงินทั้งหมดต้องจ่ายเจ้าหนี้หมวกกันน็อกนะคะสายโหดอยู่แล้วนะคะคุณก็รู้นะคะ ครูสิตาก็นะคะเอาน้ำหอมกับหินมาวางปรากฏโพสต์ปั้งออเดอร์มากระจายเลยค่ะน้ำหอมเรียกงานเรียกความสุขเรียกความรักดิฉันบ้าหินมงคลอยู่แล้วนะคะดิฉันก็ โพสต์ปั้งออเดอร์มากระจายเลย1 เดือนแรกมีเงินล้านเลยค่ะดิฉันก็จินตนาการเงิน ทับ กูเดินไปไหนเงินทองไหลมาเทมาเงินโปรยหากูนั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะในวันที่ครูเริ่มต้นครูรู้สึกแบบนี้ทั้งวันแม้ครูยามเดินครูยังรู้สึกว่าครูเดินแล้วเงินแม่งหล่นใส่กูเลยครูรู้สึกทั้งวันเหมือนคนบ้าพูดตรงๆคุณเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณนะ แต่ครูไม่ได้มามองเห็นว่าเฮ้ยทำไมชีวิตกูแม่งเป็นกรรมเงินกูมันไม่มีคือเรามองโลกใบใหม่ครูนะคะจากถอดแว่นสีดำปกติใส่แว่นสีดำมองหาอะไรมืดไปหมดอีนี่ก็ดูรักกันเกินอีนี่ก็แบบมึงจะสวยไม่ได้มึงจะสวยไม่ได้อีนี่ก็ขาเร็วมึงจะขาเร็วไปไหนเนี่ยอีนี่ก็ดู จะเป็นควงกันรักกันจังเลยพวกมึงเนี่ย นึกออกไหม เมื่อก่อนมองเห็นอะไรแม่งดำไปหมดแม้แต่มดเดินผ่านกูยังโมโหมึงเลยมด ค่ะ ใครมาหัวเราะใกล้ๆนี่อยากจะสอกให้เลือดออกปากหัวเราะด้านรำคาญคือใส่แว่นสีดำอะมองอะไรแม่งเป็นสีดำไปหมด แต่เมื่ออนุญาตตัวเองถอดแว่นสีดำออกแล้วมองทุกอย่างให้แม่งเป็นสีชมพู มีความสุขจังเลยเว้ยโลกใบใหม่สดใสกว่าเดิมเว้ยเฮ้ยกูแค่คุมอารมณ์ถ้ากูคุมอารมณ์ให้บวกได้ชีวิตกูเปลี่ยนทำครับรู้สึกแม่งอยู่อย่างนั้นเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาหาคนอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสโชคดีจะมาหาหัวเราะเริงร่า <laughs> มาหาโภคาละมึง เฮ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสโชคดีจะมาหาถ้าหัวเราะเริงร่ามาหา มึงกูก็เบิกบานสิครับรออะไร หัวเราะแม่งทั้งวันกับชีวิต หมาจะกัดอาแปะจะเหยียบตีนช่างแม่งช่างมันช่างมึง <laughs> เบิกบานฉลองให้ตัวเองตลอดเวลา รู้สึกเหมือนได้เงินได้ทองจาก SMS เงินเข้า100อ้าว100 ล้าน เจอบาทนึงสุดยอดกูคือแม่เหล็กดึงดูดเงินบวกแม่งทุกอย่างรู้สึกแบบนั้นรู้สึกแม่งไปตลอด8 เดือนค่ะไม่รู้ตัวว่าวิ่งเข้า100 ล้านแล้วไม่รู้ตัวซื้อบ้านซื้ออะไรไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้เรื่องเลยค่ะมีบ้านหลังแรก5 เดือนค่ะ3 เดือนแรกปลดหนี้10 ล้านเอาเงินหอบไปให้เจ้าหนี้สะใจ